จริงๆบรรยากาศที่มีความเป็นสากลเนี่ยมีการตื่นตัวกันมานานแล้ว เพราะว่าเรื่องของโลกาภิวัตน์เป็นประเด็นที่พูดถึงกันมานาน เพราะฉะนั้นนิสิตจุฬาเนี่ยจะเป็นนิสิตที่ ตื่นตัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและความเป็นไปในโลก ฉะนั้น ถ้ายิ่งมาเจาะที่เรื่องอาเซียนเนี่ยจะเห็นได้ว่าด้วยการจัดบรรยากาศ ในขณะนี้ที่มีทั้งการจัดเสวนาสัมมนาเป็นระยะ แล้วก็มีการมอบหมายงานให้นิสิตได้เข้าไปเจาะลึกในเรื่องของอาเซียนมากขึ้นเนี่ยนิสิตทุกคนก็จะมีความสนอกสนใจอยู่แล้วในเชิงของเนื้อหา ซึ่งจะช่วยให้เขามีความเข้าใจความเป็นอาเซียนมากขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือนอกจากเนื้อหาที่สำคัญก็คือต้องมีทักษะ ที่จะช่วยให้เกิดการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนได้ ซึ่งในที่นี้ก็จะได้แก่เรื่องของภาษา แล้วก็เรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้นิสิตของที่จุฬาก็ได้มีการเตรียมความพร้อมมา เป็นเวลานานแล้ว เช่น งานอ่าน หนังสือหรือบทความต่างๆเนี่ยเราพยายามที่จะให้เป็น ในอยู่ในระดับสากล พยายามส่งเสริมให้นิสิตได้อ่านผลงานที่เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อให้เขามีความพร้อมที่เมื่อถึงวันหนึ่งโลกเปิดกว้างแล้วเนี่ยเขาจะสามารถที่จะมีทักษะที่จะเข้าไปสู่การแลกเปลี่ยน ส่วนที่สามที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของความสามารถในการสร้างเครือข่าย แล้วก็ทักษะในการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลข้ามวัฒนธรรม ซึ่งในส่วนนี้จากการเปิดกว้างแล้วก็รับนิสิตแลกเปลี่ยน รวมไปถึงการสร้างโครงการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศเนี่ยก็ทำให้เขาสามารถพัฒนา วิธีการในการปฏิสัมพันธ์ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่ต่างชาติต่างภาษาได้